ว่าผีกระสือกลางวันมันเป็นหญิง มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา
ตลกอะหน้าน้อง
น้องหน้าแดง
สวัสดีครับวันนี้จะพาซาเนียมาเล่น ของเล่นนะครับร้านห้าบาทนี่ครับมีอย่างนี้นะ มันเป็นของเล่นที่เอาไว้สำหรับหมุนนะครับ เดี๋ยวจะลองแกะ กันนะครับ เอาจูช่วยแกะหน่อยเร็ว น้องรอแป๊บนึงนะครับ รอแป๊บ จูแกะ ดูซิเราได้อะไรมั่ง มันไม่มีซิปเหรอครับ มีซิปไหมครับจู นี่นะครับแกะออกมาแล้ว มันจะมี ห่วงเล็กๆให้สองห่วงนะครับเอาไว้ตอนเรามือหมุนนะครับ นี่
มีเชือก อ๋อ
เราจะให้จูเอาเชือกร้อยเข้าไปเนี่ยไหนจูเอามาดูก่อนตรงกลางมันมีรู นี่ครับตรงกลางมันจะมีรูแล้วก็ข้างในมันจะมีเหมือนหลอดไฟตอนหมุนแล้วมันจะมีไฟครับไหนจูลองพลิกอีกด้านหน่อยครับ นี่ครับน้องๆพลิกอีกด้านไหนจูลองเอาเชือกร้อยหน่อยเร็ว
ทำไมเสียเข้าไปก่อนเหรอ
ใช่ครับแล้วก็เอาสีน้ำเงินมา ใส่ครับ นี่ครับ
สีน้ำเงิ
เอาเชือกเชือกร้อยเข้าไปในรูนี้นะ
น
แล้วก็เอา
นี่เหรอ
สีน้ำเงินใส่ใช่ครับแล้วก็ร้อยกลับออกมา ไหนดูให้น้องๆดูด้วยครับ มองไม่เห็นนี่ร้อยเอามาจากในรูนะ เป็นของเล่นเอาไว้หมุน
ตรงนี้ ตรงนี้
นี่ครับน้องอยากทำด้วย
เออ
<laughs> ไม่เป็นไรมันดึงออกมาได้ ไหนน้องเอานะให้จูหน่อยสีน้ำเงินอีกอันนึงให้จูหน่อย
สีน้ำเงิน
ใช่มันเป็นวงสีน้ำเงิน ให้จูจัดให้ตรง
แล้วก็มัดเหรอ
ไม่ต้องร้อยก่อนนี่ ต้องดึงนี้มาก่อน นี่แล้วก็ใส่เข้าไปในนี้ นี่ครับ แล้วก็ดึง ดึงอันนี้ขึ้นมาครับนี่แล้วก็มัดกับอันนี้
น้องน้องอย่าพึ่ง
น้องอย่าเพิ่งดึง
อ้าว น้องแก
นี่ครับน้องดึงหลุดเลย เดี๋ยวเอาใหม่
เอาใหม่
อย่าเพิ่งเล่นสิ
น้องอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงนั่งเฉยๆก่อน
ไม่อยากเล่นใช่ไหม
โอเคนั่งเรียบร้อยเรียบร้อย
อยากเล่นก็ต้องรอนะคะเข้าใจเปล่า เข้าใจนะ นี่ ไหน เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับนี่รอยยังครับฝั่งนี้
น้องอย่าเพิ่ง
ลอยเชือกเข้าไปแล้วก็มัดนะครับ
มัดตายเลยเหรอ
ใช่นี่เดี๋ยวมัดให้ดู นี่ครับถือกล้องมองพื้นไว้เล็งเงียบ นี่ ง่ายๆครับนี่น้องเอาแค่เชือกไปข้างหลังนะ แล้วก็หนีบไว้ข้างหลัง มันจะมีรูนะครับ เราก็เข้ารูครับแค่นี้ ถ้าน้องๆทำไม่ได้ก็ลองให้พ่อแม่ทำดูนะครับ นี่ครับ นี่ แล้วก็มันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ มันก็จะหมุนได้ครับ
ยาว
นี่
มีไฟด้วย
โอ้มีไฟด้วยนะ เห็นไหมครับ
ขอดูนะของ
อ่าน้องจะเล่นไหมอ่า ให้จับ น้องจับครับ เดี๋ยวให้จูช่วยสอน <laughs> ดูน้องเล่น ไหนนี่ให้จูสอนจับมือจูจับมือจู
อายเร็ว
นี่ ไหนลุกขึ้นสูงๆดิยืนดีๆยืนเออหมุน
นี่ เราต้องยืนเล่น
น้องมือแข็งอ่ะ ดูดิ
<laughs> น้องมือแข็ง
ลองโดนหน้านะ
นี่ ลองโดนหน้านะครับน้องดึง
มันไม่ไปอ่ะ
อ๋อมันน่าจะย้อนกลับเมื่อกี้ป่าทำไว้เอาแล้วหมุนไปข้างหน้าไหม
น้องมือแข็งมาก
หมุนอีกที
ดูดิ
หรือว่าให้น้องจับมือจูก็ได้โอเคหมุนหมุนหมุน
ลองโดนหน้านะลูก
ดูครับคนกลัวโดนหน้า มีคนกลัวโดนหน้า นะครับมาแล้ว
ว้าว
โอ
อุ้ย้ อุ้ยน้องเล่นเป็นแล้ว
เอาดึงเร็วดึงเร็ว
น้องดึง
น้องเล่นเป็นแล้ว
สุดยอด
เป็นไง
มีไฟด้วยนะครับ
ชอบเปล่า
เป็นไงน้อง
ชอบไหมคะ
ไหนลองดึงเองอะดึงดิ
เอาดึง
<laughs> น้องเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนที่มีไฟกันเลยนะครับว่าเป็นยังไง เข้าตอนปิดไฟครับ
เดี๋ยวเลยนะโอ้ย
สวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่ในที่ห้องมืดๆกันแล้วนะครับจะให้จูลองหมุนว่ามันจะมีไฟกันไหมเอ้าน้องเร็ว หมุน
น้องอย่ามือแข็ง
หมุนกันก่อน เอาครับดึงได้ไหมดึงได้ไหม <laughs> น้องยังกลัวเหมือนเดิม อ้าวยังครับ
โอ้ย
ยังไม่มา มาแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้วไฟมาแล้ว นี่นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้ ซื้อผมซื้อในร้านค้าแถวบ้านห้าบาทนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
เปิดแล้วบอล
มันก็เสือไหมน้องๆว่าผีกระสือกลางวันมันเป็นหญิง มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา
ตลกอะหน้าน้องอะ
น้องหน้าแดง
นี่ครับ
เอาหน้าน้องใหม่ดิ
ดูก็รู้ว่าเขิน
ดูดูชอบไหม
ครับป่ะ
นี่นะครับมันก็ประมาณนี้ครับของเล่นสำหรับเด็ก ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดน้องๆอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ
ดูดู
รอบหน้าจะทำคลิปใหม่ออกมาให้ดูกันนะครับ บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณครับ
ดึงมือเนี่ย
เนาะ